สุ่มตั๋วดำ100ใบหาทัตสึมากิร่าง V2 หุยมาครับผมไอตัวไม่มา ใช่
不愉快。
เฮ้ยทัตสึมากิมา
余裕よ。
เฮ้ย
バカ。
อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีมีน้ำใจอีกเช่นเคย
What the fuck?
อ้าวแล้วครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตั๋วดำ100ใบหาทัตสึมากิร่าง V2 โคตรสุดอะบอกเลยประมาณนั้นก็ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้พี่มาพร้อมดวงเห็นมีน้องคอมเมนต์นะว่า พี่ดวงพี่หมดแล้วหรือเปล่าน้องเดี๋ยวพี่ให้ดูอะไรดูนะ ดวงพี่เก็บไปตรงนี้น้อง ในสมุดนี้ดูนะ เห็นไหม
ปัง
เห็นไหม อ่ะกูเปิดหน้าผิดไอ้ห่า <laughs> นี่ <laughs> เอาไหมเอาไหม เห็นไหม โหนี่ควงครับผม <laughs> อะไรวะนั่นแหละโอเคครับผมมาวันนี้ผมจะมาสุ่มทัตสึมากิ100ใบนะถามความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงมั่งนะก็คือว่า ความรู้สึกตอนนี้คือ โสดครับผม <laughs> ก็ฝากถึงสาวๆนะผมว่า อย่ามองคนที่หน้าตานะเพราะขนาดออกซิเจนที่มีค่ายังมองไม่เห็น <laughs> เล่นห้าเลยวะนั่นแหละไป เล่นมุกกันมาเยอะแล้วไปซุ่มกันเลย100ใบโคตรสุดเดี๋ยวให้ดูก่อนนะผมมีทั้งหมด102ใบนะที่มีนะก็หลายคนถามว่าพี่มันซุ่ม100ใบมึงสดเกินไปหรือเปล่า ธรรมดาน้อง <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามีใครซุ่มนะผมหรือเปล่านะเพราะว่าส่วนมากมันจะซุ่ม180ใบกันหมดนะ มีแค่นี้ มีแค่ใจ เธอไม่มอง <laughs> มองมันก็ได้นะ ไปซุ่มกันเลยเอ้ยไปผมขอปรับขนกันแล้วกันนะ ไปซุ่มเล็กๆน้อยๆในการซุ่มของฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีมีน้ำใจ อ่ำตัวเองแล้วไปซุ่มกันเลย100ใบผมต้องการมากเลยทัตสึมากิ V2 ถ้าไม่ได้เหรอไม่ได้ก็คือ ไม่ได้ แค่นี้แหละ <laughs> ไปซุ่มเลย10ใบแรก มาอยู่แล้ว10ใบแรกมานะมึงเอ้ยบันเทิงเจิดบันเทิงเจิด โอ้โห ตกใจหมดเลยยัง ไม่อยากอับอายเป็นฮีโร่ซะซันนิกแมน มึงมาทุก EP ไอ้ห่ำเอ้ย มาโอ้โหออเดอร์ไปก่อนนะครับนักมวย4ตัวไปก่อน จัดไปเลย10ใบ เราไม่ต้องรีรอโอ้โห ไอ้นั่นไอ้ยิ้มอะ น่ะเป็นไง ผมแม่นอยู่แล้วเปิดเสียงหน่อยได้ไหม เบาเหมือนเดิมไหม มา โอ้โหเงียบๆนะครับโดนไป20ใบแล้ว ขี้แทบแตก <laughs> กูเก็บใช้เวลาเก็บเป็นซีซั่นเลยนะ20ใบเนี่ยไอ้ห่าเนี่ยเก็บข่าวหนึ่งผมได้ประมาณ20ใบนะนี่หมดไปข่าวหนึ่งแล้วโอเคนะ ไปเดี๋ยวขอไปสุ่มนี้ก่อนแล้วกันหนึ่งครั้ง
吹雪様、どちらへ？
อีลิลี่จัง ไปครับผม30ใบ มาหน่อยเถอะลูก สมกิ กูเชื่อใจ โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห ผมว่านะ เราจะเข็มแน่นอน ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> ไปซุ่มต่อ40ใบหรือเปล่าใบนี้ น่าจะใช่นะ มาเถอะมาหน่อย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  โอ้ยสเน็ก <laughs> โอ้ย90 100ใบกู มันเค็มๆนะครับผม ก็อย่าไปหาทำกันนะครับผม <laughs> ต้องมาดิวะเชื่อใจหน่อย50ใบแล้วป่ะ มา โอ้โห โกลเด้นบอล เฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วอะโกลเด้นบอลมามันจะมาตามเว้ย มาโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง กะโหลกโอ้เฮมเฮด เนี่ย ซุ่มจนรู้อะว่าตัวไหนคือตัวไหนอะจริงเดี๋ยวขอซุ่มนี้ใบหนึ่งก่อนนะ ผมมันยังไม่มา ขอซุ่มอีกใบนึงนะ อย่างเงี้ยมาแน่นอนต่อไปอะเชื่อใจผม รออีกแล้ว มา ครั้งที่60มั้ง จัดไปมาแน่นอนมาแน่นอนมาแน่นอน มาดิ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  เดี๋ยวมาแน่นอนโอ้โห <laughs> โอ้ยเจนัทเอ้ย มาทำเอ้ย โอ้ย10ใบ มาเถอะนะเอ้ยมึงไม่มาเลยเหรอ โอ้โห เฮมาเฮดไม่มาเลยเว้ย โอ้ my god เฮ้ยโดนไป70ใบนะเว้ย ไอ้ห่าไม่มาเลย ขอสุ่มใบนึงก่อน ไม่มาเลยอะ จบแล้วกู ก็ขอ กราบลาจากเทพเจ้าการสุ่มนะครับผมทิ้งบัลลังก์ไว้ที่เดิม <laughs> ไปครับผม มาต้องมาดิวะมึงมาสักตัวเถอะนะ ตัวไม่อะ มีตัวเดียวอะเอามาดิเร็ว เร็ว โอ้โห อู้อาหารมาแล้วคิดไปแล้วชัวร์ยุง
来なさいあんたたち。
โอ้ เฮ้ย โดนไป80แล้วนะ100ใบกู อาปูซามอฮีโร่เพชร I love ฮีโร่เพชร I love ฮีโร่เพชร มาเถอะนะ มันจะเกินไปหรือเปล่า มา หุยมาครับผม เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรไม่รู้ตัวไหม้ป่ะ ตัวไหม้แน่เลย จำนวนคนไม่พอแล้วพวกเจ้ายังมาวุ่นวายนี่อีกเฮ้ยตัวไหม้มา ใช่
不愉快。
เฮ้ยทัตสึมากิมา
余裕よ。
เฮ้ย
ほんとバカね。
โอ้โห พี่บอกแล้วน้องๆโอ้โห อ๋อ น้องคนไหนนะพี่บอกแล้วว่าพี่มีดวง พี่มีดวงพี่มาพร้อมดวง <laughs> เฮ้ยทัตสึมากิล้างมา100ใบมา ไม่ถึง100ด้วย90ใบ เราจะสุ่มเอาอีกสักตัวหนึ่งนะ <laughs> เฮ้ย มา ตัวนี้โชว์ไว้หน่อยโชว์เด็กมันหน่อยโอ้โห ผมมีของจริงกูของจริงจัด
我々は数が増えすぎた。
โอ้เด็กๆอันนี้พี่แกล้งไงแกล้งไม่มาไง มันมาครับผม100ใบมา เอ้ยโอ้โห ก็บอกแล้วนะว่า อย่าดูคนที่หน้าตา เพราะขนาดออกซิเจนที่มีค่า ยังมองไม่เห็นเลย โฮ่โฮ่ <laughs> โอ้โห กูไม่ของจริงเจ็ดกูเนี่ย
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ได้มา ของจริงปะ บอกแล้ว ธรรมดาน้องชาย เดี๋ยวหลายคนถามว่าพี่ มึงปั้นหรือเปล่า180ใบมึงสุ่มก่อนหน้านี้หรือเปล่าไปดูเลย นี่ดู ใช่ไหมวะ นี่ ดู100ใบถ้วนนะดู100ใบถ้วนได้ทัตสึมากิ100ใบถ้วน มันได้ตัดต่อไอ้ห้าเดี๋ยวค้นหาว่ากูตัดต่อห้าอะไรอีก ได้จริงได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย90ใบมา เทพเจ้างานสุ่มฮีโร่เพชร <laughs> ดูนะ100ใบเดี๋ยวเข้าไปดูตัวปั๊บ ปั๊บเนี่ยไม่ได้ตัดต่อนะไม่ได้ตัดต่อ
もう一回 C 級から出直したらどうかし。
เห็นปะตัดต่อไหม
聞こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。
พูดนานอย่างวะเนี่ยมันได้ตัดต่อมันไม่ได้ตัดต่อมึงดูดิเดี๋ยวเข้าไม่เดี๋ยวหากูโม้อีก ดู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  <laughs> สอนเล่นนะครับขอโทษนะครับ ได้100ใบ ก็สูตรง่ายๆนะครับผมก็ไปดูสูตรเก่าๆพี่แล้วก็มาสุ่มกันนะครับน้องๆไม่ได้โกหกนะครับ แต่ก็ย้ำก่อนนะว่า ไอ้สูตรเก่าๆอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบราชาการสุ่มหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละก็ได้เดี๋ยวมารีวิวกัน ไม่เกิน 3-4 วันนี้หรอกผมขออัพก่อนแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูจนไอจาม แต่ยังไม่กดติดตาม อันนี้ก็ไม่เอานะ นั่นแหละ ดวงพี่ยังอยู่น้องเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลย คนเนี้ยเอ้ยดวงพี่ยังอยู่น้อง <laughs> ไปแล้วจุ๊บๆนะรักทุกคนก็ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยนะช่วงนี้ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะ เป็นห่วงไปแล้วจุ๊บๆบ๊ายบาย